สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วตามเคยค่ะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะลุมล้อมกันเหมือนเดิมค่ะ ลุมล้อมกันเหมือนเดิม วันนี้เปิดฉากมาพร้อมกับอาหารอร่อยอร่อยของลูกๆอีกเหมือนเดิมตามเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญก่อนค่ะ แม่กิ่งขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ แม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งเนาะ ที่ท่านได้ให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆอีกแล้วค่ะ เป็นอะไรที่กินอาหารหมดกันไวมากๆ เด็กๆตระกูลทอง จริงๆแม่กิ่งไปซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ ไปซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ แต่พอดีฝนตกเมื่อวานเนี้ย ฝนตกเอาลงจากรถไม่ได้ค่ะเอาลงจากรถไม่ได้ ก็เลยได้ มาเอาลงวันนี้แล้วก็มาให้ลูกๆได้กินกันวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆสำหรับพวกเราที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาเด็กๆค่ะ เมตตาเด็กๆเนาะ ทำให้พวกเขาได้กินทั้งอาหาร อาหารเปียก อาหารเม็ด แล้วก็ขนมค่ะ ขนมขบเคี้ยว ขนมเลีย แม่นาบอกว่าจัดให้ลูกๆหน่อย ให้เด็กๆได้กินหน่อย แต่พอดีเมื่อวานนี้ไปซื้อปลาเส้น เหลือถุงเดียวเองค่ะ ทั้งร้านเหลือแค่ถุงเดียว ก็เลยได้มาแค่ถุงเดียวค่ะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ที่เขายังเหลือไว้ให้ถุงนึงเนาะ <laughs> ยังเหลือไว้ให้ถุงนึงค่ะ ลูกๆก็ยังได้กิน แต่ว่าเห็นแบบนี้แม่กิ่งก็ไม่ได้ให้พวกเขากินทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีสลับสับเปลี่ยนคะกันไปค่ะ ว่าวันนี้กินขนมอันนี้ วันนี้กินปลาเส้น วันนี้กินขนมขบเคี้ยว วันนี้กินขนมเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ได้ให้กินพร้อมๆกันทั้งหมดเนาะ เพราะว่าลูกๆเราเยอะ ลูกๆเราเยอะ แล้วก็ให้กินทีละนิดทีละอย่างค่ะ เห็นพ่อแม่เห็นแบบนี้ก็กินได้ไม่นานนะคะ กินได้ไม่นาน เพราะว่า 48 ชีวิตเนาะ 48 ชีวิตที่ พวกเขาอยู่บางท่านอาจจะมองว่ามันถึงเหรอแม่กิ่ง 48 ชีวิตดูไม่เยอะเลย ก็จะอยู่กระจัดกระจายกันนะคะ อยู่กันแบบกระจัดกระจายกัน ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจบุญเมตตามาแม่กิ่งก็แย่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะแม่กิ่งก็ไม่มีงานทำ ก็อาศัยทำแต่ YouTube แล้วก็มีไลฟ์ TikTok แค่นี้ค่ะ แล้วก็ขายของให้กับพ่อแม่ FC ได้สั่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ก็ยังถือว่าเป็นบุญของลูกๆอยู่ค่ะถือว่าแม่กิ่งถือว่าลูกๆพวกลูกๆแม่กิ่ง มีบุญอยู่เนาะที่ได้แม่นา ท่านได้เมตตาพวกเขา แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญได้เมตตาค่ะ ยังไงก็ยังสนับสนุนมาได้นะคะยังไงก็สนับสนุนมาได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด หรือว่าอาหารเปียกนะคะหรือว่าทรายแมวก็ได้ค่ะ บ้านเรายินดีรับทุกอย่างเลยค่ะยินดีรับทุกอย่างเลย ถ้าลูกๆมีกินแม่กิ่งก็ไม่เครียดค่ะ <laughs> เนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อาหารลูกๆหมดเมื่อไหร่นี่แหละ แม่กิ่งก็จะเครียดทันที เพราะว่าเราก็ไม่มีกำลังทุนสำรองเนาะว่า จะต้องซื้อหาอาหารให้กับลูกๆตรงส่วนนี้ เพราะว่า ในแม่กิ่งเองก็ต้องหาค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่อีกจิปาถะ เนี่ยค่ะแต่ละคนก็จับจองกันนะคะจับจองกัน ดีอกดีใจ ข้างหลังทำอะไรกันนะลูก อ๋อ มีซองขนมหลงอยู่ซองหนึ่งแม่กิ่งเอาออกไว้ข้างนอกแล้วนะคะ เอาออกไว้ข้างนอกแล้วแม่กิ่งก็ว่าเอ๊ะขู่อะไร ขนมอันนี้ค่ะจะเป็นที่แม่กิ่งซื้อมาให้แม่กำไลทองนะคะ ให้กินแม่กำไลทองกินเนาะ แล้วแม่กิ่งเอาออกไปเพราะว่ารู้ว่าเอาเข้ามาพวกเขาต้องแบบกัดกันเล่นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแย่งแม่ลูกไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเดี๋ยวให้กินนะ เดี๋ยวให้กินนะลูกนะ ไหนไหนสำรวจใครสำรวจอีก ดูแต่ละคนดึงดังดึงดังนะคะ เห็นลูกๆมีความสุขมีอาหารกินแม่กิ่งก็ดีใจนะคะแม่กิ่งก็ดีใจเนาะ อย่างน้อยแม่กิ่งก็ไม่ได้เลี้ยงพวกเขาแบบเดียวดายค่ะก็ยังมี ทั้งแม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เมตตาสนับสนุนมา ก็ยังโชคดีค่ะยังดีใจตรงส่วนนี้อยู่ ยังไงก็ขอให้รักแล้วก็เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองด้วยนะคะ สนับสนุนพวกเรามาได้ตลอดเลยนะคะ ชาตูนชาตูนชาตูนสำรวจพอหรือยังอ่ะลูก หาชาตูนหาเดินหาสำรวจพอหรือยังคนสวยเนี่ย เมื่อกี้แกะขนมให้กินนะคะแป๊บเดียวอ่ะหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวกินข้าวแล้วลูกเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะ ขนมไม่กินแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาข้าวให้กินนะคะ ทองแท่ง สองพี่น้องเขา ทองแท่งกับทองมีนะคะทองแท่งกับทองมี นั่งคนละโซนนั่งคนละมุมนะคะ ฝั่งนี้ลีคาลอส ฝั่งนี้ คัตเทสนะคะคัตเทสเนาะ พอดี มีที่ร้านเขามีเชียร์ค่ะที่ร้านเขามีเชียร์จริงๆเมื่อก่อนเราก็เคยกินนะคะของตัวนี้เนาะ เมื่อก่อนเราก็เคยกินแม่กิ่งก็รู้ว่าลูกๆกินแล้วเขามีแถมด้วยค่ะก็เลยต้องเอามา อะไรที่มีโปรโมชั่นแถมเราก็จะเอามาค่ะเราก็จะเอามาขอให้เป็นยี่ห้อที่ลูกๆกินค่ะ ดูดู <laughs> สะพายแล่งสะพายถุงสะพายถุง สะพายถุงนะคะยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกัน สำรวจกันยังไม่เสร็จนะคะ สำรวจกันไม่เสร็จ โชว์ความน่ารัก บนการสำรวจของนี่แหละใช่ไหมลูก พวกหนูขอโชว์ความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC เห็นบนกล่องอาหารนะคะ สำรวจไปนะคะ ท่านใดรักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็ยังสนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้อีกนะคะ เวลาที่มีผู้ใหญ่เมตตามาสนับสนุนมาแม่กิ่งก็จะรีบไปซื้อมาให้ลูกๆแบบนี้ค่ะ ขอให้ตุนให้ลูกๆไว้ก่อนเนาะ ตุนของให้ลูกๆไว้มีกินก่อนแค่นี้เราก็อุ่นใจแล้วค่ะ ดูทองอ้นดูทองอ้น ทองอ้น ทองมีทองมีหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก ทองมีกับทองแท่งนะคะทองมีกับทองแท่ง เดี๋ยวกล่องนี้ก็คงจะเก็บไว้ให้พวกเขาเล่นกันค่ะ กล่องนี้ก็กล่องแข็งอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเก็บไว้ให้พวกเขาเล่นเนาะ นำชัยก็อยากสำรวจบ้างเหรอลูกฮะ นำชัยก็อยากสำรวจบ้างครับ วันนี้ก็ทรายแมวมาส่งเหมือนกันนะคะวันนี้ก็ มีทรายแมวมาส่งเหมือนกัน ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งได้เมตตามาแม่กิ่งก็เนี่ยค่ะก็ได้เอาไว้จ่ายทรายแมวเนาะ จ่ายทรายแมว ทรายแมวบ้านเราก็เปลืองนะคะทรายแมวบ้านเราก็เปลืองมากๆ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณแม่นาแม่พระประจำบ้านของเราอีกท่านหนึ่งอีกครั้งค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ท่านคิดทำสิ่งใด ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้แม่นามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่ได้เมตตาพวกเราเสมอมา